ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับฟุตบอลโลกที่มวลมนุษยชาติรอคอยกับ FIFA World Cup 2022 ปีนี้กาตาร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันค่ะ นอกจากจะได้ร่วมเชียร์ทีมโปรดในดวงใจถึง 32 ทีมจากหลากหลายทวีปทั่วโลกแล้ว ยังมีสีสันที่น่าสนใจก็คือมาสคอตการแข่งขันในปีนี้ <coughs> ที่มีชื่อว่าลาอีฟค่ะ เป็นภาษาอาหรับิกนะคะ ซึ่งก็หมายถึงผู้เล่นที่มีทักษะยอดเยี่ยม โดยลาอีฟเป็นเด็กผู้ชายมาในชุดผ้าคลุมประจำชาติของกาตาร์ โดยในมุมผู้บรรยายฟุตบอลจาก True Visions อย่างต๊อบ วาทิต ก็ออกมาเผยถึงสีสันที่เกิดขึ้นก่อนเปิดแมตช์แรก พร้อมเผย 4 ทีมที่เป็นตัวเต็งในปีนี้อีกด้วย
เอาจริงก็คงจะหนีไม่พ้นบราซิลนะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังมาก็จะมีผิดพลาดบ่อยบ้าง แต่ว่าผมก็ยังมองว่าเขาเป็นทีมเต็งบราซิล อาร์เจนตินาของเมสซี่ ก็เอาใจช่วยให้เมสซี่ เพราะมันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเมสซี่ว่าจะได้แชมป์โลกหรือไม่ได้แชมป์โลก โปรตุเกส ผมมองว่าโรนัลโดก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน อีกหนึ่งทีมเหรออีกหนึ่งทีมก็คงอังกฤษแล้วกัน 4 ทีมสุดท้าย บราซิล โปรตุเกส อังกฤษ แล้วก็ทางด้านของอะไรนะเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปนะ ผมลืมไปแล้ว
โปรตุเกสบราซิลอังกฤษ
โปรตุเกสบราซิลอังกฤษแล้วใครอีกนะ
แล้วก็สเปนปะ
อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาสี่ทีมสี่ทีมนี้
อ๋ออาร์เจนตินาโอเค กระแสก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มในมุมพี่ต๊อบเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ปีนี้มันอาจจะถ้าในบ้านเราอาจจะเราก็ยังหวังว่าช่องไหนจะถ่ายอะไรยังไงใช่ไหมฮะมันก็เลยอาจจะทำให้กระแสมันยังณวันนี้มันอาจจะไม่ได้ fever มาก แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวใกล้ๆมากกว่านี้สักอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมว่ายังไงสุดท้ายบอลโลก มันก็คือทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอะยังไงเดี๋ยวมันก็จะบูมขึ้นมา แล้วก็แต่ละที่เขาก็จะเริ่มมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ายังไงก็ fever ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ